キラークイーン第3の爆弾バイツァーダスト。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา เห่อของกันครับ เป็นสิ่งของที่ผมรู้สึกว่าผมซื้อมาแพงที่สุดในชีวิตนะราวๆประมาณ 4,000 4,000 5,000 นะประมาณนี้นะ ซึ่งราคาแม่งแรงเหมือนกันนะนั่นก็คือ stand Killer Queen นั่นเองนะซึ่งมาจากโจโจ้ภาค 4 นะภาคโจสุกิ โอ้ยเหี้ยกล่อง ซึ่งมันเป็นภาคที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากนะเป็นภาคที่แบบว่าชิลๆดีสนุกสนุกและเป็นตัวร้ายที่ผมแบบว่าผมแม่งรักมาก stand แม่ง โคตรเท่เลยครับนี่ก็คือเราจะมาแกะกล่องตัวนี้กันดูดิฮะ เชี่ยโคตรใหญ่ แม่งใหญ่กว่ากระโปรงผมอีกซึ่งมันเป็นกล่องที่เขาเรียกว่าสีอะไรวะอะคริลิกเหรอเอ้ยสีโฮโลแกรมซึ่งไม่รู้ในกล้องมันเห็นชัดหรือเปล่าแต่ว่า แม่งเรืองแสงมากกล่องนี้เพี้ยแน่ สุดยอดจริงครับเราจะมาเปิดดูนะ โอ้ยเหี้ยหันผีกล้องไอ้สัตว์นี่นะครับกล่องก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ครับ20,000 เยนคือหลังกล่องมันครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นสีโฮโลแกรม มันจะเป็นประมาณนี้เลยครับนี่คือหน้าตากล่องไอ้นี่แก้วไม่เกี่ยวครับเอาไว้เติมครับเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่าครับนี่นะครับมันก็จะประมาณนี้เลยครับ ผมบอกเลยว่าแม่งสุดยอดจริงๆนะครับกล่องก็จะประมาณนี้เลยครับมีกระดาษมีฐานมีตัว ยึดฐานนะอันนี้ก็ตัว Killer Queen นะเนี่ย มันจังเท่อะไรขนาดนี้เนี่ยก็จะมีจำชื่อไม่ได้แล้วมันคือเหี้ยมันที่เป็นต้นไม้อะต้นไม้เป็นแมวนี่ก็เป็น part มือครับเรามาแกะกันเลยดีกว่า นี่ครับผมยังไม่ได้เอาออกมาเลยฮะครับผม Killer Queen นะเนี่ยตัวแม่งยาวมาก ยาวกว่ากระโปรงผมอีกนี่คือจุดขยับนะจุดขยับ ดู detail มาแล้ว เหมือน part อกน่าจะถอดได้นะ นี่ครับเพื่อมาใส่ไอ้ตัวนี้เจ้าตัวนี้เอ้า เชี่ยไปไหนแล้วเอาอยู่นี่อยู่นี่ เชี่ยมองไม่เห็นเอามาใส่ได้ฮะ เอ้า ไอชิบหายเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะไอ้เหี้ยนะมันใส่ไม่ได้ปะผมขอแกะถุงก่อนนะฮะแกะถุงออกเลยฮะ นี่ครับเอาเป็นว่ามันใส่งี้แล้วกันครับแต่ detail ดู detail ต้นไม้ตัวนี้ฮะ มันสวยมากเลยครับโอ้โหเหี้ยเล็บดำไอ้สัตว์รีวิวเหี้ยเนี่ยโซโครกที่หายเลยผมเพิ่งทำงานเสร็จ นี่ครับกระถาง มันสามารถเสียบได้เลยฮะเสียบเลยปั๊บ แหม วิแม่เนี่ยผมชอบตรงนี้มันนะเนี่ยตูดครับตูด โอ้ย ถุงมือครับจุดขยับก็ขยับคอได้ แขนแต่มันจะแข็งนิดนึงนะแข็งแข็งมากผมบอกเลยว่า มันเท่จริง มี part ขาครับยกส้นตีนได้ครับ ยก ปลายนี่ขึ้นได้แต่มันจะแข็งมากมันแข็งจริงแต่พัสดุมันดีมากเลยนะพัสดุแบบมันสวยมากดูครับ detail ข้างหลังครับ จะเท่อะไรขนาดนี้เนี่ย ช่างหอมจริงของใหม่เนี่ยซึ่งงานนี้ผลิตมาตั้งประมาณ2 ปีได้ตัวนี้ สุดยอดครับแล้ว part มือก็จะมีหลายแบบครับก็จะมีที่กดระเบิด อุ๊ย ไอ้เหี้ยเอ้ยรีวิวของคุยเนี่ยนี่ครับ อุ๊ยไอ้เหี้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมต่อให้ดูดีกว่าเฉยมันต่อยากชิบหายแล้วข้อต่อแม่งโคตรแข็งนี่ครับ นี่ครับจะเป็น part นิ้ว แบบนี้ครับ เชี่ยแม่งเท่เกินนี่ครับ part แบบแบมือครับ เป็นไง มันหล่อเกินไปเท่มากนี่อันหนึ่งครับเกินนี้นี่ครับ กดระเบิดครับต่อให้ดูเลย นี่ครับ เชี่ย นี่ครับมีการต่อแบบอย่างนี้ด้วย โดยที่เฟี้ยวจริงๆครับนี่ครับนี่มีฐานของมันดูดิเงาวับเลยแล้วก็มีที่ยึดครับมันเป็น ที่แบบว่าดัดได้ครับมันไม่ใช่พลาสติกโง่ๆครับมันคือแม่งเป็น เหล็กเลยฮะนี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะจัดท่าโพสให้ดูแล้วกันนะครับบอกเลยว่าผมเห่อของเต็มที่แม่ เท่จริง ระเบิดตุ้มตามพ่องตายเลยครับต้องใส่ฐานไหมนะฮะลำบากที่หายเลยนี่ครับท่า signature ท่าหาแดกเขาเลยนะครับตัวนี้ บอกเลยว่า สุดยอดจริง แต่ผมรู้สึกว่าข้อต่อแม่งขยับยากมากคือมันแม่งฝืดเหมือนมันฝืดอะแต่แม่งทนอยู่นะถือว่าแม่งทนเอาเรื่องอยู่แบบกว่าจะเอี้ยวได้กว่าจะหมุนได้ ยิ่งแขนนี่โอ้โหมันต้องใช้แรงครับใช้แรงนิดนึงแต่ว่า ใจมันรักครับใจมันรักไงบ้างครับการรีวิวของผมจะเรียกว่ารีวิวก็ไม่ได้หรอกเรียกว่าเมื่อเห่อของมากกว่า คือผมอะเป็นคนที่ชอบตัว Killer Queen อยู่แล้วชอบคีระโยชิคังเงะอยู่แล้วไงแต่จริงๆผมจะซื้อมา2ตัวแต่ว่าคีระแม่งก็คือราคาแม่งก็พอๆกันอะ 4,000 กว่าซื้อ2ตัวมาเกือบหมื่นผมก็เลยเอา stand มาก่อนผมชอบ stand มาก แม่งเฟี้ยวจริงๆใครที่ยังไม่เคยดูโจโจ้ภาค4ลองไปดูก่อนนะครับเพราะว่ามันภาคนี้มันสนุกจริงๆฮะวันนี้เราก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ แม่สุดยอดจริงๆ